เชิญนั่งค่ะ สวัสดีค่ะคนไข้ก่อนอื่นนะคะดิฉันขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะดิฉันนางสาวจุรีลักษณ์ ดอนโคตรชื่อเล่นชื่ออุ๋มปัจจุบันเป็นนักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่สองจากคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยอีสเทิร์นเอเชียนะคะวันนี้นะคะจะมาทำหน้าที่เป็น leader นะคะในวันนี้จะเป็นการให้คำปรึกษาในการแก้ปัญหาแบบเดี่ยวนะคะอ่าให้คนไข้แนะนำตัวพร้อมเล่าปัญหาได้เลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวลักษณาลีพลหานะคะ ชื่อเล่นชื่ออิงค่ะ วันนี้มีปัญหาเรื่องช่วงนี้รู้สึกปวดหลังมาก โดยเฉพาะเวลานั่งเขียนหนังสือนานๆนะคะ ทำให้ทำงานได้ไม่เต็มที่ค่ะ วิธีแก้ปัญหานะคะก็คือพยายามนั่งให้หลังตรงและใช้โต๊ะสูงพอดีกับข้อศอกอะค่ะ
ค่ะปัญหาของของคนไข้นะคะก็คือปวดหลังมากโดยเฉพาะเวลานั่งทำงานนานๆนะคะแล้วคนไข้อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งนี้ไปเพื่อใครคะ
เพื่อตัวเองค่ะ เพราะว่าอยากทำงานให้เต็มที่ให้งานออกมามีประสิทธิภาพค่ะ ลดความเสี่ยงต่อโรคกระดูกสันหลังเสื่อมและกล้ามเนื้ออักเสบค่ะ
ค่ะหลังจากที่ได้ทราบปัญหาของของคนไข้แล้วนะคะแต่ละวิธีก็ถือว่าเป็นการวางแผนที่ดีเลยนะคะสำหรับการแก้ปัญหาแต่ว่าดิฉันขอเสริมนิดนึงนะคะอย่างเช่นอ่าพยายามปรับเปลี่ยนหรือขยับร่างกายทุกสามสิบนาทีหากปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วแบบยังไม่หายยังหรือยังมีอาการปวดอยู่ให้คนไข้แบบไปปรึกษาแพทย์เฉพาะทางได้เลยนะคะอ่าขั้นตอนต่อไปนะคะจะเป็นการยุติการให้คำปรึกษานะคะดิฉันอยากให้คนไข้นะคะสะท้อนความคิดอ่าที่ได้มารับคำปรึกษาในวันนี้ได้อะไรกลับไปบ้างคะ
ค่ะ ได้รับการแก้ปัญหาและระบายความรู้สึก สบายใจค่ะที่ได้เล่าปัญหาของตัวเองให้คนอื่นได้รับฟังค่ะ
ค่ะหลังจากที่ได้รับวิธีการแก้ปัญหาแล้วนะคะดิฉันก็อยากจะขอเป็นกำลังใจให้นะคะอ่านำเอาวิธีแก้ปัญหาต่างๆที่ได้แลกเปลี่ยนกันในวันนี้นะคะกลับไปอ่าใช้ให้เกิดประโยชน์แล้วก็ผ่านปัญหาไปด้วยดีนะคะอย่างที่ตั้งใจไว้สำหรับวันนี้นะคะขอให้คำปรึกษาเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ